ไปซ้อมนะครับว่า น้องจูนกับน้องป้อมทำอะไรกันนะฮะ อันนี้เขาก็สำหรับชาวไร่ที่ปลูกอ้อยใหม่นะฮะตามเกณฑ์นะครับ ก่อนวันที่ 15 มกราคม มีสิทธิ์ลุ้นทองทุกสัปดาห์ แล้ววันนี้ก็บรรจบครบรอบใช่ไหม เราจะไปจับช่วงไหนก็คือช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือจับไปแล้วกี่ครั้งนะ
แล้วหนึ่งครั้งค่ะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูและไปซ้อมกฎกติกาเลยกากากามารยาทไปกันเลย นี่อย่างฮะ
ใกล้ๆไป
ตอนนี้เราทำอะไร
อันนี้เป็นคูปองที่ชาวไร่ปลูกอ้อยใหม่ค่ะ ส่งชิงโชค
นี่คือลายใหม่นะฮะ
ใช่
ชิงโชค
ปลูกอ้อยใหม่ปีนี้ค่ะ
รางวัลเรามีอะไร
เป็นทองคำค่ะ แจกทุกสัปดาห์
สัปดาห์ละ1 บาทเลยนะคะ
1 บาทนี่หนึ่งรางวัลใช่ไหม หรือว่าแยกหลายรางวัล
หนึ่งรางวัลแบ่งเป็น1 บาทแบ่งเป็น4 รางวัลค่ะ
รางวัลละสลึง สัปดาห์ละ1 บาทนะฮะ4 รางวัล เงื่อนไขเรามีอะไรบ้าง
ต้องปลูกอ้อยตามรูปแบบบุรีรัมย์โมเดลนะคะ7 ขั้นตอน
ต้องปลูกอ้อยตามรูปแบบนี้ค่ะ7 ขั้นตอนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้น
ทำอะไรบ้างมาดูนะครับ เป้าหมาย 30 ตันต่อไร่ เราทำได้แจกทองทุกสัปดาห์ 1. ปรับพื้นที่เพื่อระบายน้ำอ้อยโตเสมอนะครับ 2. ระเบิดดินดานมากกว่า 40 เซนติเมตร 3. ระยะร่อง 160 เซนติเมตร 4. พันธุ์อ้อยต้องสะอาดปลอดโรค 5. ปลูกให้ทันเวลาก่อน 15 มกราคม อันนี้คือสำคัญนะครับ ใส่ปุ๋ยโดโลไมต์ปรับปรุงสภาพดินนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีตามผลผลิตที่อยากได้ อันนี้เรากำลังลงชื่อ แล้วก็อะไร อันนี้ลงทะเบียนใช่ไหม แล้วไปตรวจใช่ไหม ว่าเข้าเกณฑ์ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คือผ่านการตรวจจากเขตมาแล้วค่ะ
ผ่านแล้ว
ว่าผ่านแล้ว แล้วก็จะส่งชื่อไปลุ้นรางวัลจับฉลากค่ะ
เริ่มจับ วันไหน
เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้ว
สัปดาห์นี้จะเป็นแปลงของคนที่ได้รางวัลใหญ่ของสัปดาห์ที่แล้วเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
วันนี้ก็จะไปเขต 7นะคะ แปลงคุณพันวดีงาม
คือเราจะไปวันนี้นะครับ ไปตอนไหนอีกเรื่องหนึ่ง
ช่วงบ่ายค่ะ
เขต 7ก็อยู่แถวสตรึกนี่แหละนะ อยู่ใกล้พื้นที่นะครับ
บ้านปลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านริมตะโคงนะครับ พอบหลายเด้ทีมงาน พอบเยอะ เล็กๆไม่
ใหญ่ๆชอบ
ใหญ่ๆชอบ สโลแกนคุณแม่ ต้องดังต้องปัง วันนี้มาเข้าเฝ้ามาเข้าพบ มาพบคุณแม่เจ้าภาพนะ แล้วช่วงบ่ายก็ร่วมประชุม
เอาไหมคะเอาน้ำพริกแป้วแก้ว
สวัสดีครับ
แก้วตรงใส่อย่างนี้
คุณนายหาย
เปิดเอาแตงโมไปแช่ไว้
ว่าหาพี่จูนเลย
ฮะเปิดเอาแตงโมไปแช่ให้คุณนายเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นไหนกันไป
บ่แม่นให้มากินบ่โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาไปใส่
คุณนายเป็นให้พี่จูนค่ะ
เอาแตงโมไปในรถไหมแตงโมอยู่ในรถ ไปแช่ไว้แล้วมีหน่วยเดียวนั่นแหละ บ่อยู่พี่อยู่พี่มีเงินสำนีนะซื้อสำนีแซ่บค่อยว่ากัน แตงโมนครพนมนะฮะ คนขายพี่เดี๋ยวเปิดให้ ตอนนี้เราอยู่อาณาจักรบ้านริมตะโคงนะครับ ของคุณจิรวรรณพงษ์พิชิตกุลนะครับ แล้วก็พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุลนะครับ รองผู้กำกับการภาค 3นะครับปาตุ้ม เดี๋ยวมีโอกาสที่ไปสัมภาษณ์ด้วยครับ แล้วก็จะไปฝากอะไรเนาะเพราะทำอะไรก็น่าจะทำอยู่ที่ภาค 3นี่แหละ สะดวกนะครับเป็นเรื่องปกติ มาดู วันนี้เราก็จะมารีวิวกับข้าว โดยดีเจเหนียงทำอะไรกินกัน
ต้มจืดกระดูกอ่อนค่ะ
ของเสียบนะครับ กินก้อนได้เปรียบครับ
มันมีเหล็กขีดเปอันนี้ก็
ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังแผนกครัวเคลื่อนที่ด้วย
แมงดา
เอ้ยงาน CSR วันไหนหมอลำ20หรือ 22
มื้ออื่นค่ะ tomorrow 20ค่ะ
อีสานนครศิลป์
Yes.
ฝากด้วยนะครับ อีสานนครศิลป์ที่โรงงานน้ำตาลเลยใช่ไหมลานอ้อยเลยใช่ไหม
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านสาว
โรงเรียนบ้านสาวเอแต่จอดรถที่ลานจอดรถอ้อย
ลานอ้อยนี้เราให้จอดรถนะครับ อีสานนครศิลป์พบกับอีสานนครศิลป์โรงเรียนบ้านสาวเอตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 20 นะครับ
เหยียบดินเห็นมันแหน่
เป็นโครงการอะไรนะ
ลดความไง
อะไรนะ ระดมทุน
ซื้อเครื่องมือแพทย์
ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลค่ะ
นะครับ สมทบทุนมาฟังลำได้บุญด้วยนะ แล้วก็วันที่ 22 พฤศจิกายน หน้าที่ว่าการอำเภอคูเมือง พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
ลำเบิร์นโชว์อย่างคะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตำบลหินเหล็กไฟก็จะเป็นเดือนธันวา น่าจะวันที่ 20 กว่านี่แหละ
โปรโมเตอร์หมอลำ
ตอนนี้พบกับสองสาวซื้อจูน จูนตลอดบนหิงจักเทีย
จูนสมอง
ฮะ
จูนสมอง
อันนี้จูน อันนี้ก็ป้อมนะ
เขต8จะเป็น 8.1เหมือนเดิมเหรอ 8.1 ใช่ไหม
อันนี้ก็ป้อมนะครับ ป้อมนี่หมายความว่า ไม่กว้างนะครับบางทีไปทายแม่ครัวบ่ทายหรอกแม่ครัวสลบแล้วปล่อยให้เราพักผ่อนเดี๋ยวเบาหวานเราขึ้น
เมื่อวานแล้วคือ
โอเคครับพี่น้อง